จังเลยอ่ะ
สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้ในช่องของเอกอภิวัตรลำเพลิน Official นะครับ มาหอดแล้วพี่น้องมาหอดแล้ว มาหอดจอดถึงแล้วนะครับ สถานที่ สถานที่งานมือนี้
พูดอะไร
พยาการใช่ก็มาแล้ว
ร้อน
คือบ่ขี่ไปพุ่น
บ่ฉันสิเอาคอนเทนต์ไอ้กายแล้วด่าฉันพี่น้องฮอดงานแล้วนะครับ แต่ว่ามื้อนี้สิแย่งคอนเทนต์การใช้นะมาถ่ายคลิปอ่ะ
แม่นพ่อ บอกกำลังกินข้าวแล้วเลยพากันบ่ทันง่วงนอน
โอ้ยมาแม่นตัวอาจจะ
นี่ตัว
มาหยาดคอนเทนต์แล้วก็ได้มานะ
สิมาหยาดจังนี่แล้วอัพแล้วนี่
สองคลิปแล้ว
โอ้ย
ก็ได้สิหาเช็คของรีสอร์ท
พี่น้องมาถึงนี่นะครับ มาฮอดงานแล้วมาฮอดแล้ว สถานที่งานวันนี้นะครับโอ้ยถือว่ากว้างขวางนะครับ มีห้าง อยู่ใกล้ห้างพร้อม แดนเซอร์ก็พากันนอนในหม้องจอดรถนี่ล่ะพี่น้องมันในร่มเพราะมีร่มอยู่หม้องนี้นะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเบิ่งบรรยากาศก่อน จักคราวเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าแดดร้อนหลาย บ่ทันได้เข้าที่พักครับบ่ทันได้เข้ารีสอร์ทพอดีว่า มาฮอดงานแล้วก็เลยพากันหิวข้าวก็เลยพากันไปกินข้าว บัดทีนี้กินข้าวแล้ว อิ่มอยู่ก็เลยบ่ทันง่วงนอน ก็เลยมา หาเลาะถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ สถานที่ถือว่าโอเคมากมากเลยนะครับ นี่กว้างขวางเป็นพื้นปูนอย่างดีเด้อพี่น้องเป็นพื้นปูนอย่างดี ไปกินอิหยังไปกินข้าวอยู่ไส ไปกินมาแล้วไปกินไก่ย่างส้มตำมา ถ่ายคลิปหรือยัง คือว่าถ่ายก่อน นี่นะครับ รถบ่ฮู้ว่าบ่ฮู้ว่ามาเบิดซุคันไปพี่น้องน่าสิบ่ทันมา อันนี้น่าสิมีแค่รถ อ่า ไฟ เครื่องเสียง แต่ว่าเวทีน่าสิมาบ่ทันฮอดนะครับ อันนี้ก็เป็นรถบัสของแดนเซอร์นะครับ แดนเซอร์ นักดนตรี หมอลำที่เพิ่นเดินทางมากับรถบัสนะครับ แดดพี่น้องแดดแดด แต่ว่า ถือว่าอากาศดีนะครับ ท้องฟ้าปลอดโปร่ง ป๊าด ห้องน้ำ แต่ว่ามีห้องเดียวเด้อ คันมีแค่หม้องนี้หม้องเดียว เวทีสิตั้งทางใดครับ เวทีตั้งทางนี้ปึ๊บ ห้องน้ำอยู่พี้ปั๊บ โอเค หลังเวทีมีร้อยไร่อยู่พี่น้อง คือสิบ่ได้มาฮอดห้องน้ำดอก คือสิได้เข้าร้อยไร่พู้นล่ะ <coughs> ประมาณนี้นะครับ บรรยากาศ นี่นี่พี่น้อง อันนี้เป็นห้างนะครับ อันนี้เป็นห้าง ห้างอิหยังเกาะล่ะ เจ๊ก็ลืมชื่อล่ะ ก็อยู่ด้านข้างเลยนะครับ ลานเราเล่นอยู่นี่ ส่วนหม้องนี้ก็เป็นห้างนะครับ สถานที่มื้อนี้ก็ถือว่าอยู่ในเมืองอยู่นะครับพี่น้อง อยู่ในเมืองอยู่ แล้วก็แต่ว่าก็ออกมาด้านขอบขอบเป็นเส้นเลี่ยงเมืองอยู่ <coughs> เวลามื้อนี้ก็บ่รู้ว่าสิฮอด เล่นได้ฮอดตอนใด <coughs> โอ๊ย มาไอดีแท้น้อ เข้าร่มก่อนพี่น้อง นี่นะครับสถานที่เราถือว่า กว้างขวางและที่สำคัญเป็นเดิ่นหินเดิ่นนี่อย่างดีนะครับ บ่มีฝุ่นบ่มีไงบ่มีพื้นแฉะแน่นอน แม้นฝนตกมาหรือว่ารินรินก็มีพื้นอันนี้ก็บ่เปื้อนบ่หยังนะครับ ถือว่าสถานที่โอเคเลยทีเดียวพี่น้อง แต่ว่าหลังเวทีบ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใด เพราะว่าบ่ทันรู้ว่าเวทีสิตั้งไปในลายใดนะครับ ก็เลยบ่ทันรู้ว่าหลังเวทีจะได้นั่งแบบไหน หรือจะได้ สิได้ปูนแบบนี้บ่ ถ้าได้ปูนแบบนี้ก็ถือว่าโอเคเลย เพราะว่ากางเต็นท์ไปปึ๊บก็วางของ นั่ง นั่งก็นั่งสะดวก พื้นของก็สม่ำเสมอกันนะครับ บ่ได้เอียงซ้ายเอียงขวา ลางเทื่อไปเล่นในนาพี่น้องเล่นในนาแล้วมันพื้นดินในนามันบ่ส่ำกันนะครับ แต่ว่าสถานที่วันนี้ถือว่าโอเค แต่ว่าอาจสิมีแค่ห้องน้ำที่มีน้อยแสนน้อยพี่น้อง ไสสิคนมาเที่ยวงานแล้วก็ไสสิทางหมอลำมาเข้า แต่ว่าคิดว่าน่าสิบ่ได้มาเข้านะครับห้องน้ำ คิดว่าน่าจะได้เข้าร้อยไร่แน่นอนวันนี้ <laughs> ห้องน้ำร้อยไร่ผู้ใดบ่รู้จักแหน่ พี่น้องรู้จักบ่ ใครรู้จักห้องน้ำร้อยไร่บ้าง เห็นบ่ในรายการมหัศจรรย์หลังฮ้าน <laughs> ถ่ายให้เบิ่งดู๋อยู่เด้อห้องน้ำร้อยไร่นะครับ มีซุมื้อหลังร้าน มื้อใดเป็นทุ่งนาเป็นลานโล่งโล่ง เล่นที่ดีคือเล่นวัด เอกว่า ส่วนตัวเอก เอก เอกว่าเล่นอยู่วัดดีที่สุด เพราะว่าหนึ่ง แดนเซอร์เราไปฮอดงานปึ๊บ มีศาลา มีต้นไม้ร่มไม้ใหญ่ในวัด ได้นอน ได้นอนในศาลา ได้นอนในร่มไม้ ถือว่าสบายแล้วก็โอเคเลยล่ะครับ มีปลั๊กไฟในวัดให้เสียบ เปิดพัดลม เปิดอิหยังก่อน แต่ว่า การที่เรามาในสถานที่แบบนี้ มันเป็นสถานที่โล่ง อาจจะอำนวยความสะดวก ต่อสถานที่การแสดง แต่ว่าจะไม่อำนวยความสะดวกต่อตัว สิเอิ้นว่าจั่งใดล่ะครับ ต่อตัว อ่า คนที่มาก่อนหรือว่าแดนเซอร์จั่งซี้ที่เขาเจ้ามาฮอดงานก่อนแล้วมาหลับมานอนอยู่แถวงานนะครับ มันบ่มีหม้องนอนพี่น้องเห็นบ่ คือพี่น้องสังเกตเลยว่า ด้านหลังแทบจะไม่มีต้นไม้ใหญ่เลย บัดทีนี้กับแสงแดดแล้วก็อากาศอบอ้าวแบบนี้นะครับ ถือว่าร้อนมากมาก แล้วก็มื้อนี้เห็นคุณแม่สุภาพบอกว่าวันนี้มีเจ้าภาพเลี้ยงน้ำ แต่บ่รู้ว่าเพิ่นเลี้ยงจักบาทนะครับ เพราะว่ามื้อวานนั้นเพิ่นเหมาแต่ว่าแม่ซื้อของบ่ทัน ก็เลยย้ายมาเป็นมื้อนี้ ถ้าพี่น้องผู้ใดอยากเพิ่มเติม อยากที่จะเลี้ยงทีมงานแดนเซอร์ ทีมงานคนเบื้องหลังคอนวอยต่างต่างนะครับ หรือว่าสิเป็นหมอลำ ก็สามารถแจ้งไปได้เลยครับ แจ้งไปได้ทาง จากทางผู้บริหารหรือว่าทางป๋าอำนาจนะครับ แจ้งไปที่ป๋าอำนาจเลย ผู้ใดที่แบบอยากสิเป็นเจ้าภาพเลี้ยงน้ำ เลี้ยง เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ ก็ส่ำว่ากำลังใจอันหนึ่งล่ะครับ เลี้ยงน้ำเลี้ยงอันนี้ เอ่อ สปอนเซอร์ เครื่องดื่มชูกำลัง แล้วก็น้ำอัดลมนะครับ แม่สุภาพเพิ่นจะเอามาขาย แต่ว่ามื้อใดมีเจ้าภาพก็ถือว่าได้กินอิ่มเบิดทั้งวงนะครับ นี่บรรยากาศก็สิประมาณนี้เลย ร้อนพี่น้องเห็นใจผู้เพิ่นมาก่อน แดนเซอร์ที่มาก่อน นี่แหละก็สิได้นอน คิดว่าน่าสิพากันมานอนจั่งซี้ล่ะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าเพิ่นสิมาไล่หรือว่าเพิ่นสิให้นอนบ่ เพราะว่ามันเป็น อ่า สถานที่จอดรถของห้างนะครับ แต่คิดว่าพู้นล่ะครับ น่าจะพากันเข้าไปนอนพู้น ตามนี้ ต้นบักตะกบใหญ่ แล้วก็ตามจั่งซี้ล่ะครับ แต่ว่าบ่ทันเห็น ตอนนี้พี่พี่น่าจะบ่ทันลงจากรถหรือเปล่า หรือบ่ซั้นก็พากันไปฮอดงานแล้วก็พากันไปย่างหากินข้าวก่อน จั่งสิพากันมานอนประมาณนี้นะครับ บรรยากาศประมาณนี้นะครับพี่น้อง มาพ้อกันนะครับ ใกล้ไกลมาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ นี่นี่ทางเข้างานพี่น้อง ติดกับถนนใหญ่เลยเด้อ พี่น้องเปิดพิกัดมาเลยห้าง อั่น อิหยังเกาะ ห้างวิสโก้นะครับ ห้างวิสโก้โคราชเด้อพี่น้องเด้อ ห้างวิสโก้โคราช จับพิกัดมาเลยนะครับ แล้วก็ขี่มาเลย เลยห้างมา ขี่รถผ่านห้างมาหน่อยหนึ่ง บ่ไกล ขี่รถผ่าน ผ่าน ผ่านห้างมาประมาณห้าสิบเมตรนี่ครับ ทางเข้าก็สิอยู่นี่เลย อยู่ฝั่งเดียวกันกับห้างเลย อยู่ประมาณนี้แหละ ห้าสิบเมตร อยู่ พี่น้องก็สิเห็นเดี๋ยวยามมื้อแลงเพิ่นน่าสิมีไฟมีอิหยังมาประดับหน้างานอยู่นะครับ สิได้รู้ว่ามีงาน <coughs> พิกัดนะครับ ห้างวิสโก้โคราช ขี่เลยห้างมาประมาณห้าสิบเมตร อยู่ฝั่งเดียวกันกับห้างเลยนะครับ สถานที่ก็ประมาณนี้เลย นั่นทางเข้าอยู่หม้องหั้นพี่น้อง น่าสิมีทางเข้าทางเดียว และอีกทางหนึ่งก็คือเข้าทางห้าง ถ้าห้างเพิ่นบ่ปิดนะครับ แล้วก็นี่สถานที่เรากว้างขวาง รองรับพี่น้องนะครับ แม่นสิมาน้อยมาหลาย แต่คิดว่าอาญะคือเก่าแน่นอนนะครับ สำหรับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง มาให้กำลังใจหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องกดไลก์กดแชร์กดติดตาม ช่องเอกอภิวัฒน์ลำเพลิน Official นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ